สวัสดีครับ ผมบอสจาก COM U I DO นะครับ รอบนี้เราจะมาพบกับเคสที่ราคาค่อนข้างคุ้มค่า สวยงามและฟังก์ชันเยอะ มาพบกับเคสอะไรนั้น ตามมาดูในคลิปได้เลย โอเคครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเคสที่ราคาไม่ถึง 2,000 บาท ตกอยู่ที่ประมาณ 1,800 1,790 1,800 ประมาณนี้ กับเคสตัวนี้ครับ MONTECH AIR 1000 LITE สำหรับเคส MONTECH AIR 1000 LITE เนี่ยจะมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ ส่วนตัวที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูวันนี้เนี่ยเป็นตัวสีขาวนะครับ อย่างแรกเลยเคสตัวนี้เป็นแบบทรง Mid Tower นะครับ รองรับเมนบอร์ด ATX MATX และ ITX ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เคสตัวนี้เป็นสีขาวนวลๆนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเคสมาพร้อมกับกระจก กรองฝุ่นด้านหน้า แล้วก็ยังมี dust filter นะครับ ตัวนี้เนี่ย มีพิเศษกว่านั้นสามารถแกะออกมาล้างได้ เดี๋ยวให้ผมให้ดูรอบๆก่อนเนาะ ด้านในนะครับมีพัดลมแถมมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ พัดลมตัวนี้ไม่มี RGB นะครับ เป็นพัดลมสีขาวเปล่าๆ เป็นพัดลมเฉยๆนะครับ แล้วก็มีช่อง extension slot นะครับ ทั้งหมด 7 ช่องนะครับ ช่อง power supply ด้านบนมี ช่องปุ่ม power switch reset switch แล้วก็ปุ่ม LED นะครับ แล้วก็มี panel เหมือนเดิม รูไมโครโฟน 3.5 หูฟัง 3.5 แล้วก็ USB 2.0 แล้วก็ USB 3.0 2 ช่องครับ เหมือนเคส ทั่วไปที่ มีกัน แต่ที่มันพิเศษกว่านั้นคือ ทรงของมันค่อนข้างที่จะสวยครับ และสีมันนวลมาก ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้ม เดี๋ยวเราแกะดูด้านหลัง ตรงนี้ มีรูสำหรับการเก็บสายไฟหรือว่าซ่อนสายไฟนั่นเองนะครับสำหรับคนที่แต่งคอมหรือว่า ไม่อยากให้สายไฟมันโผล่เยอะ เห็นแล้วมันรุงรัง ผ่านรูนี้ได้ สาย 24 พิน สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ หรือว่า พวกแผงด้านหน้าต่างๆ สามารถลอดได้หมดเลย แล้วก็ยังมีชุดเก็บรัดสายให้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นช่องสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 1 ช่อง ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องที่ มี กล่องนี้ที่แถมมาให้นะครับ จะเป็นพวกอุปกรณ์ยึด แล้วก็พวกน็อต แล้วก็มีลำโพงให้ด้วย ด้านในมีเท่านี้ ช่อง เวนี้ก็เอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์สีขาวนะครับ ผมแนะนำ MONTECH AIR 1000 LITE ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ยังมีช่องสำหรับใส่ SSD นะครับ 2 ช่องนะครับผมติดตั้งได้เลยตรงนี้ ด้านหลังเป็นช่องใส่ power supply นะครับ แล้วก็ยังมีที่กรองฝุ่นสำหรับ power supply ด้วยนะฮะ ถอดได้ครับ นำมาทำความสะอาดได้ในกรณีที่เราติด power supply นานๆ แล้วบ้านมีฝุ่นเยอะ ลมจาก power supply ดูดลมเข้าไปอย่างเงี้ย ฝุ่นก็จะติดตรงนี้ครับ เราแกะออกมาทำความสะอาดได้ ต่อมานะครับด้านบนก็มีกรองฝุ่นเหมือนกัน dust filter พวกนี้ครับ อันนี้ออกแบบมาเป็นลายแบบนี้ด้วยค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ส่วนด้านหน้านะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เห็นกรองฝุ่นที่เป็นเหล็กตรงนี้นะครับทุกคนง้างออกครับนิดนึง ให้มันหลุดล็อกนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมา ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านในนะครับ มันมี เป็นตะแกรงกรองฝุ่นอยู่ชั้นหนึ่ง อันนี้สามารถแกะออกไปล้างได้นะครับ ทุกคนทำการเลื่อนมันขึ้นมาฮะ นิดหนึ่งแล้วจะเห็นตัวล็อกด้านบนนะครับ เห็นไหม ตรงนี้จะเด้งขึ้นมาฮะแล้วเราก็ออกมา ถอดมันออกมาครับ สามารถล้างฝุ่นในกรณีที่บ้านมีฝุ่นเยอะดูดลม จากหน้าเคสเข้าไปแล้วฝุ่นมันติดอยู่อะไรอย่างนี้ แกะออกมาล้างครับ จะได้สะอาดขึ้นเนาะ ใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม ถอดเก็บง่ายมากๆ ตะแกรงด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ เก็บง่ายโคตรๆ ทุกคนจะเห็นล็อกด้านนี้นะครับ เอา ขาเกี่ยวตรงนี้ เสียบลงไปในล็อกก่อน ชึบ แล้วก็งัดมันขึ้น แล้วก็ล็อก แค่นี้ครับ ง่ายมากๆ วิธีการแกะ มาดูตรงกระจกกัน กระจกจะมีเชือกนะครับ มีเชือกสำหรับดึงกระจกออก ตัวนี้เราไม่ต้องแกะวางถอดน็อตไม่ต้องมีนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นกระจกแบบบานพับ ไม่ต้องมีน็อต ไม่ต้องใส่น็อตยึดแบบนี้ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องกลัวตก เพียงดึงออกมาเบาๆนี่ครับ เปิดได้แล้วฮะ แค่ดึงออกมาเบาๆนะครับ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ บอกว่า เฮ้ย พี่แล้วผมจะติดตั้งเมนบอร์ดตั้งของเนี่ย ผมจะถอดกระจกยังไง ทุกคนดูนะฮะ มันจะเป็นบานพับก็จริง แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ได้ยึดไว้ มันจะเป็นแบบเสียบครับ ทุกคนยกขึ้นเบาๆฮะ ดึงออกมาแล้วยกขึ้นเบาๆครับนี่ ถอดออกได้แล้วครับ ทีนี้เวลาเราติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งเมนบอร์ดติดตั้งการ์ดจอหรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรเนี่ย จะได้ไม่ต้องเปิดมันทิ้งไว้อ้าซ่ากลัวมันแตกก็ถอดมันออกมาเลย เนาะ โอเค เคสนี้มีประมาณนี้ส่วน เดี๋ยวเราดูด้านในกัน ด้านในอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาให้พัดลมมาทั้งหมด อันนี้เป็นคู่มือ ให้พัดลมมาทั้งหมด3ตัวนะครับ พัดลมด้านหลัง1ตัวและพัดลมด้านหน้า2ตัวนะครับ ให้มาทั้งหมด3ตัว ทีนี้เนี่ย ช่องสำหรับความสูงสำหรับ CPU cooler เคสนี้ระบุไว้ว่าได้สูงสุดถึง 170 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 17 เซนนั่นเอง นับโดยไม่โดนกระจกนะ 17 เซนโดยไม่โดนกระจกก็น่าจะสูงประมาณนี้ 17 เซนเนาะ จากเมนบอร์ดไปตรงนี้ 17 เซน แล้วก็การ์ดจอนะครับ สามารถวางได้ยาวสุดถึง 340 มิลลิเมตรหรือ 34 เซนนั่นเอง จาก ตัวช่อง PCIe ตรงนี้ยาวไปถึงตรงนี้ได้ถึง 34 เซนติเมตร แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะครับ ติดตั้งหม้อน้ำด้านหน้า จะสามารถใส่การ์ดจอยาวสุดได้แค่ 310 หรือ 31 เซนนั่นเอง นะครับสำหรับใครที่อยากติดตั้งชุดน้ำก็ดูขนาดของการ์ดจอตัวเองก่อนนะครับ ว่าสามารถใส่กับเคสตัวนี้ได้หรือเปล่า ด้านในค่อนข้างเรียบหรูแล้วก็มีสกรีนคำว่า Montech ตรงนี้ผมว่ามันค่อนข้างเด่นเลยนะ ตัวนี้เห็นชื่อแบรนด์ได้ชัด เห็นชื่อแบรนด์ได้ชัดมาก ค่อนข้างเด่นเลยแล้วก็สวยสีขาวเนียนตามากจริงๆครับ ถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้ซื้อพวก พัดลม RGB เข้าไปด้วยพัดลม RGB สีขาวอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะสวยกว่าแต่งเคสได้สวยขึ้น หรือใครที่ไม่ชอบไฟก็หาซื้อพัดลมเปล่าสีขาวแบบนี้ครับ มาใส่ให้มันเต็มเครื่องสำหรับเคสนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มากรองฝุ่น พัดลมในเคส วิธีการถอดหน้าเคสกรองฝุ่นด้านหน้ากรองฝุ่น power supply ช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ทุกอย่างที่ให้มาผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ากับราคาที่ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดี ไม่แย่เลย ทุกคนดูนะครับ โครงที่ไม่แย่เป็นยังไง เขย่าแล้วไม่แกว่งครับ เนี่ยถือว่ายึดแน่นๆเลยครับ และยังไม่พอมี option เสริมนะครับสำหรับคนที่อยากติดพัดลมสำหรับดูดลมเพื่อไม่ให้การ์ดจอร้อนเกินไปนี่ฮะ รูด้านล่างนี้ครับสามารถติดพัดลมเพิ่มได้อีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีรูสำหรับร้อยสายพัดลมด้วย โอเคครับหลักๆมีแค่นี้ครับเคสราคา 1,000 ประมาณ 1,790 1,800 กับ Montech Air 1000 Lite สำหรับคนที่บอกว่าพี่ครับมีตัวที่มันแบบสวยกว่านี้ไหม มีตัวที่มีไฟ RGB ไหม มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Montech Air 1000 Premium ใช่ Montech Air 1000 Premium ตัวนั้นจะได้พัดลม RGB ทั้งหมด 3 ตัว 3 หรือ 4 ตัวผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งทำคลิปสำหรับเคสตัวนั้น แล้วก็ ตัว Air 1000 Premium เนี่ยด้านหน้าจะเป็นกระจกนะครับ จะเป็นกระจกกับตะแกรงเลือกได้ว่าจะใส่แบบไหน ส่วนความกว้างจะพอๆกัน ขนาดจะพอๆกัน แต่ว่าจะได้สวยกว่าได้พัดลม RGB ได้กระจก ด้านหน้าจะเป็นกระจกไม่ใช่ตะแกรงแบบนี้นะครับ ส่วนตะแกรงก็มีให้เหมือนกันนะ ถ้าตัวพันใช่ตัวพันพรีเมียมมี โอเคครับ หลักๆมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเคส Montech Air 1000 Lite วันนี้ผมต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เคสนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ